สวัสดีทุกคนแบ็คเองนะ วันนี้ ผมได้ไปดูมาว่าเหมือนจะมีผมไปแฮชแท็กดูเล่นๆนะ แล้วจะเจอแบบว่า stopdmca คือแรกๆผมไม่เข้าใจหรอกนะว่ามันคืออะไร แต่พอผมไปดูคลิปของอยู่คนต่างชาติมาแล้วก็ไปแปลดู ผมก็พอเข้าใจแล้วแหละ งั้นเดี๋ยวผมจะพูดเลยแล้วกันว่ามันเกี่ยวกับยังไง ถ้าตรงไหนมันผิดไปก็ผมต้องขอโทษด้วยนะ งั้นก็โอเค มารับฟังกันเลย เอาละมาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะ คือที่ผมพอไปอ่านมาเนี่ย พอจับใจความได้อยู่นะว่า คือตอนเนี้ยทางประเทศอังกฤษเนี่ยเขาได้มีกฎใหม่ก็คือการ ถ้าใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์หรืออะไรจะโดนจับทันที คือผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าที่ผมจะอาจจะลามถึงประเทศไทยก็ได้ <coughs> ผมก็เลยต้องลบพวกเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ไปหลายเพลง ก็ทุกคนพอเข้าใจดีอยู่ และคนที่ทำนั้นก็คือทอมเทเลอร์สเขาเป็นเหมือนเขาต้องการเขาหิวเงินอะเอาง่ายๆเหมือนเขาหิวเงินมากกว่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาต้องการทำอะไร คือไม่แน่ใจนะ ผมคิดว่าอนาคตเขาอาจจะ <sighs> ไม่อยากจะพูดถึงเลย เอาง่ายๆคือตอนนี้พวกเราอย่าเพิ่งทำพวกแอนิเมชันที่ติดลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ ตอนนี้เลิกไปก่อน ถ้าเกิดไอ้กฎหมายนี้ถูกเอาออกไปเมื่อไหร่ พวกเราจะโอเคดี โอเคงั้น ผมมีเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้าผมมีอะไรจะเพิ่มเติม ผมจะมาบอกอีกทีนึงละกันงั้น ไว้เจอกัน บาย